สวัสดีทุกคนกลับมาพบกับตั๊กกับ takgetboo อีกแล้ว ตามหัวคลิปเลย วันนี้เรารีวิวอีกแล้ว เช่นเคย แต่ว่าวันนี้เราก็ไปรีวิวรองพื้นกันบ้างเนาะเราห่างหายจากการรีวิวรองพื้นมาสักพักแล้ว เราก็ไปอยู่กับพวก blush เอ่อลิปสติก cushion อะไรค่อนข้างเยอะนะแล้วก็รองพื้นไม่ได้รีวิวนานแล้ว วันนี้ตั๊กจับตัวเอ่อรองพื้นตัวใหม่ล่าสุดของแบรนด์หนึ่งมารีวิว เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเป็นแบรนด์อะไรและชื่ออะไรเนาะแต่ก่อนที่เราจะไปดูรีวิวกันเหมือนเดิม ฝากกดเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์ กดแชร์ กด subscribe ช่อง takgetboo ก่อนนะครับ แล้วก็ช่องตักมีปุ่ม Super Thanks แล้วด้านล่าง ถ้าใครอยากสนับสนุนช่องเล็กของตักสามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลย เลือกราคาที่ทุกคนอยากจะสนับสนุนตักได้เลยนะครับ ยังไงจะขอบคุณมากๆครับอ่ะโอเค เดี๋ยวเราไปดูคลิปวันนี้กันเลยดีกว่านะรีวิววันนี้เป็นตัวนี้อ่ะนั่นก็คือรองพื้นจากแบรนด์ You นั่นเองอ่ะต้องบอกก่อนว่าตักไม่เคยใช้ของแบรนด์นี้มาก่อนเลยแม้แต่ชิ้นเดียวตัวนี้เป็นตัวแรกเลยเนาะตัวนี้เป็นรองพื้นตัวใหม่ของเขาเขาชื่ออ่ะเดี๋ยวตักอ่านให้ฟังแล้วกัน ชื่อ Cloud Cloud Touch Blurring Skin Tint เนาะอ่ะแล้วก็มี เอส พี เอฟ ยี่สิบห้า พี เอ สามบวกเนาะก็จะเห็นคำว่า Cloud Touch อยู่ตรงนี้ถูกไหมดังนั้นตักว่าตามชื่อเลยให้เดานะ น่าจะเป็นแบบบางเบาเนาะแล้วก็ tint tint ก็คงคงไม่ได้ปกปิดอะไรมากอยู่แล้ว น่าจะเป็นสายผิวบางตัวเนี้ยอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันเดี๋ยวอ่านคุณสมบัติให้ฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะสำหรับแบรนด์ You ตักไม่แน่ใจถ้าใครรู้สามารถช่วยคอมเมนต์บอกตักด้วยด้วยละกันตักเข้าใจว่าน่าจะเป็นแบรนด์เกาหลีป่ะไม่น่าจะแบรนด์ไทยใช่ไหมอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูผลิตภัณฑ์ข้างในกันเลยดีกว่า ลืมบอกตักใช้รู้สึกว่าเขาจะมีทั้งหมดสี่สีนะตักใช้เป็นสีเข้มสุดนี่ชื่อสีคือ Cream Beige ใช่ป่ะ ดับเบิลยู เจ็ดศูนย์แปด เนาะแล้วก็เอ่อราคาของเขาตักซื้อได้นะรู้สึกจะประมาณไม่แน่ใจนะทุกคนลองไปดูแล้วกันตักซื้อจากใน LazMall ใน Lazada นะร้านค้าทางการของ You นั่นแหละไปดูราคาอีกทีนึงแล้วกันแต่คิดว่าแต่เท่าที่รู้คือเหมือนจะไม่เกินห้าร้อยนะประมาณนี้เนาะประมาณนี้เนาะแล้วก็ขนาดของเขาเขามีขนาดเท่าไหร่เดี๋ยวตักขออ่านก่อนยี่สิบมิลลิลิตรเนาะมาในขนาดยี่สิบมิลลิลิตรตัวแพ็กเกจก็จะเป็นขวดแก้วดูดีเลยนะไม่ได้ก๊องแก๊งเลยนะดูดีมากเป็นขวดขวดน่าจะเป็นขวดแก้วแล้วก็ฝาเป็นพลาสติกเป็นหัวแบบปั๊มเป็นหัวแบบปั๊มเนอะแล้วก็ข้างหน้าจะมีคำว่า You อยู่เนาะแล้วก็เขียนคำว่า Cloud Touch อยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวลักษณะของตัวผลิตภัณฑ์ตัวตัวขวดแก้วเนาะด้านหลังเขาจะเป็นแบบเรียบๆแบบเป็นเรียบๆด้านหน้าจะเป็นมนๆเนาะอ่ะก็ประมาณนี้เดี๋ยวตักอ่านตัวคุณสมบัติให้ฟังก่อนดีกว่าเนาะตักเซฟมาจากใน LazMall นะใน LazMall ใน Lazada นั่นแหละเนาะอ่ะขอเอ่อหารูปแป๊บหนึ่งโอเคเจอละเนาะก็ เขาบอกว่าตัวนี้เนาะเป็นรองพื้นสูตรผสมสกินแคร์เนาะบางเบาสบายผิวเกลี่ยง่าย สูตรสำหรับผิวมันเขาเขียนเลยนะสำหรับผิวมันอัดแน่นด้วยส่วน ส่วนผสมบำรุงผิวอย่าง ceramide นะแล้วก็ Centella asiatica extract เนาะหรือจากใบบัวบกนะน่าจะเป็น cica นั่นแหละเนาะให้ผิวดูเนียนสวยเหมือนใส่ฟิลเตอร์ อันนี้เป็นคำ เอ่อรวมๆของเขา แต่ว่าสรรพคุณเนี่ยเราอ่านให้ฟังอันนี้เป็นสรรพคุณแล้วนะเขาบอกว่าติดทนยาวนาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สูตรควบคุมความมันและติดทนนานหน้าไม่เป็นคราบอ่ะเดี๋ยวเรามาลองกัน บางเบาสบายผิวการปกปิดที่สามารถ melt ได้ ซึ่งมอบเอฟเฟกต์ผิวที่สองบางเบาตลอดวัน อย่างที่สาม ผิวเนียนสวยไร้ที่ติเบลอรูขุมขนและความไม่สมบูรณ์ด้วยการแตะเพียงครั้งเดียวให้ผิวให้ผิวเรียบเนียนและและแลดูสุขภาพดี ดังนั้นสรุปโดยรวมคือสรุปโดยโดยรวมเลยเขาบอกว่า ติดทนยาวนาน ยี่สิบ ชั่วโมง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง คุมมันเนาะแล้วก็ บางบายบางเบาสบายผิวเนาะแล้วก็สามารถบิวได้เนาะสามารถมิวได้เบลอรูขุมขนอะไรประมาณนี้สรุปประมาณนี้แล้วกันอ่ะเดี๋ยวเรามาลองเนื้อบนผิวเออบนมือกันก่อนเออมาลองเนื้อบนมือกันก่อนดีกว่าลองสีกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวปั๊มออกมาเลยดีกว่านะเดี๋ยวจะปั๊มให้ขอปั๊มนิดเดียวก่อนแล้วกันนะเราลองสีเนาะเราลองสีนี่นี่จะเห็นว่า ครั้งแรกเลยนะอ่ะเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะขออนุญาตลองสีดูก่อนเนาะ เนื้อตัวนี้สีค่อนข้างเหลืองเลยนะนี่นี่สีเข้มสุดก็มีความเหลืองที่ตักว่าเออเหลืองดีเนาะเหลืองดีแล้วก็ เขาไม่เหมือนเขาจะไม่มีกลิ่นน้ำหอมนะเท่าที่เล่าใจอ่ะเดี๋ยวดูก่อนเนาะตรงนี้เขามีศูนย์คือไม่มีหลายอย่างมากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตักขึ้นให้ดูทีแล้วกันอ่ะดูจากตรงนี้แล้วกันตักไม่อ่านให้ฟังแล้วกันก็ ไม่มีไม่มีแอลกอฮอล์ไม่มีพาราเบนไม่มีเอ่อน้ำแร่อะไรเงี้ย บี เอช เอ อะไรเนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยเออนั่นแหละเนาะประมาณนี้เนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสีกันดีกว่า เนาะ สีเหลืองกำลังดีกลิ่นเหมือนไม่มีกลิ่นน้ำหอมนะเหมือนเป็นกลิ่นสกินแคร์บางอย่างที่ตักแบบ เขาเหมือนตักมีความรู้สึกว่าตักเคยเคยเขาเรียกอะไรนะเคยรู้สึกเหมือนกลิ่นนี้ส่วนเรื่องเนื้อลื่นดีนะลื่นดีนะเนื้อมีความหนาประมาณไม่ใช่หนาสิเขาเรียกอะไรตัวเนื้อมีความเอ่อมีความปกปิดอยู่ประมาณนึงแต่ว่าก็จะเห็นว่าเวลารูดเนี่ยเห็นป่ะมันจะเห็นยังมีรอยๆที่ เออเห็นผิวบนมือตักได้อยู่เนาะส่วนการเกลี่ยแต่ว่าเขามีความชุ่มชื้นดีนะไม่ได้แห้งขนาดนั้นเออถึงเขาบอกจะเป็นสูตรผิวมันนะแต่ว่าเกลี่ยง่ายมากเลยเนี่ยเออตัวเนื้อมีความลื่นเออไม่แห้ง ไม่แห้งจนเกินไปอ่ะไม่แห้งจนเกินไปอ่ะเนี่ยนี่อันนี้อันนี้ด้านที่ยังไม่ได้ลงเนาะอันนี้ด้านที่ลงเห็นปะเนาะ ได้ความประทับใจแรกตักว่าดูดีเลยนะใช้ได้เลยแหละเออเนาะในลองบนมือแล้วเนาะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวอ่ะตักขึ้นรูปบนมือให้ดูทีหนึ่งตรงนี้อืม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองบนหน้ากันเลยดีกว่า หน้าตั๊กเหมือนเดิมเนาะ เวลาตั๊กลองผลิตภัณฑ์พวกนี้เพื่อให้เห็นประสิทธิภาพสูงสุด ตั๊กจะไม่ลงพวก primer ไม่ลง เอ่อ พวกอะไรคุมมันอะไรทั้งหลังทั้งสิ้นเนาะ ตั๊กลงมาแค่สกินแคร์แล้วก็ เอ่อ กันแดดแค่นั้นเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองทีละครึ่งหน้าเหมือนเดิมดีกว่าเนาะ ขออนุญาตลอง เอ่อ ด้านนี้ละกัน เดี๋ยวขออนุญาตลงด้าน ด้านซ้ายมือของตั๊กตรงนี้ก่อนละกันเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตนะ เหมือนเดิม เอ่อ วิธีลงรองพื้นนะ อย่าปึ๊บลงไปบนหน้าเลย ให้วอร์มบนมือก่อนเนาะ แล้วค่อยๆแตะเอาเนาะ ค่อยๆแตะไปทีละจุดเนาะ เพราะบางทีเราจะไม่รู้ว่ารองพื้นมันแห้งเร็วหรือมันแห้งช้าเงี้ย เราค่อยๆบิวได้เนาะ อย่างแรกเดี๋ยวตั๊กขออนุญาตลงด้วยนิ้วให้ทุกคนดูก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวจะตามด้วยฟองน้ำนะ ดูจากเนื้อแล้วลงด้วยนิ้วได้แน่นอน เพราะว่าเนื้อเนี่ย เอ่อ แห้งไม่ได้แห้งขนาดนั้นเนาะ ไม่ได้แห้งขนาดนั้น แล้วก็คือเรียกว่าเนี่ยเกลี่ยง่ายมาเลยเนี่ย เออ ลงด้วยนิ้วได้แบบสบาย โอ้ยน้ำลายไหล สบายสบายเลย ดังนั้นถ้าเพื่อนๆแบบ อยากให้มันติดทนมากขึ้นอย่างเงี้ย เอ้ยไม่ใช่ติดทน คืออยากให้มันดูมี มีความหนา ความ เขาเรียกอะไร ความ texture ของตัวรองพื้นอะยังเหลืออยู่เยอะๆอะ ก็ใช้นิ้วก็ได้เนาะ หรือถ้าใครอยากให้มันบางกว่าเดิม ก็ใช้ฟองน้ำก็ได้นะ เดี๋ยวตั๊กขออนุญาตใช้ฟองน้ำลงด้วยให้ดูด้วยกัน ด้วยละกันเนาะ ฟองน้ำตั๊กจะไม่ชุบน้ำนะ จะไม่ชุบน้ำ เนื่องจากว่าแต่ว่าตัวรองพื้นเองอะ ค่อยๆแตะเนาะ ตัวรองพื้นเองอะ มัน มัน มันบางเบาอยู่แล้ว ถ้าเราลง เขาเรียกอะไร ถ้าเราลง เอ่อ ด้วยฟองน้ำที่ชุบน้ำอะ มันจะบางกว่าเดิมเนาะ ดังนั้น เอ่อ ก็ขออนุญาตลงแบบฟองน้ำไม่ชุบน้ำแล้วกันเนาะ ฟองน้ำก็ลงได้แน่นอน คือใช้ได้เลยแน่นอน อ่ะ เดี๋ยวจะขออนุญาตลงทีละครึ่งหน้าให้ดูก่อนแล้วกันเนาะ ขออนุญาตใช้ทั้งสามแบบให้ดู อีกอย่างหนึ่งลงด้วยแปรง อ่ะ เดี๋ยวจะลงด้วยแปรงให้ดู ถ้าใครอยากได้ความ เอ่อ อันนั้นขึ้นมาหน่อยก็ลงด้วยแปรงก็ได้เนาะ ลงด้วยแปรงก็ได้ อ่ะ เดี๋ยวลองดูนะ ขออนุญาตเกลี่ยเนื้อที่เหลือจากตรงนี้เนาะ ลงด้วยแปรงดู อืม เนาะ อ่ะ ขออนุญาตลงเพิ่มตรงนี้ ขออนุญาตเพิ่มตัวรองพื้นนิดนึงนะ รองพื้นรู้สึกมันจะเริ่มไม่นี่ละ อืม ดังนั้นเราจะวอร์มก่อนนะ วอร์มปุ๊บ อ่ะ แล้วเราก็แตะ ขออนุญาต ดังนั้นเราจะแตะเพิ่มตรงบริเวณหน้าแก้มไปเลยนะ ดังนั้น อ่ะ แปรง แปรงตัวนี้เป็นของ Sephora นะ ตักใช้บ่อย ถ้าใครดูรีวิวของตักก็จะ ตักก็จะเห็นว่าตักใช้ตัวแปรงค่อนข้างบ่อย ดังนั้นตักว่าตัวรองพื้นตัวนี้นะ มัน work ได้ทั้ง ทั้ง ทั้งนิ้ว ทั้งฟองน้ำ ทั้งแปรงนะ ใช้ได้หมดเลยเนาะ ใช้ได้หมดเลย อ่ะ อืม ประมาณนี้ อืม เดี๋ยวตักขออนุญาตลงเพิ่มเติม ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ตักขออนุญาตใช้ด้วยฟองน้ำแล้วกันนะ ได้ใช้ด้วยฟองน้ำแล้วกันนะ เดี๋ยวจะลงเพิ่ม ทั้งครึ่งหน้านะ ทั้งหมดแล้วกัน ความประทับใจแรกนะ เป็นตัวรองพื้นที่ลงง่ายมาก แล้วก็สีดีมากเลยอ่ะ ตักชอบสีมาก สีดีมากนะ แล้วก็ลงง่าย บอกเลยว่าลงง่ายมากๆ ลงง่ายมากๆ แต่เรื่องของตัวปกปิด ตัวปกปิด อ่ะ ตัวปกปิดก็จะไม่ได้ปกปิดเท่าไหร่เนาะก็ไม่ได้ปกปิดเท่าไหร่จะเห็นว่าฝ้าแล้วยังเห็นอยู่ชัดเจนเลยเห็นไหมอันนี้ถ้าทุกเพื่อนเพื่อนทุกคนเห็นเมื่อกี้เราจะลงไปสองรอบแล้วเดี๋ยวจะขอยอดลงเพิ่มอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะแต่จะขอใช้นิ้วแล้วกันเนาะเพื่อความปกปิดมากขึ้นนะตรงที่เป็นฝ้านะเดี๋ยวจะปกปิดตรงตรงนี้ให้เพื่อนๆดูนะตรงเนี้ยอ่ะลองดูว่ามันจะสามารถปกปิดได้เพิ่มเติมไหมเนี่ยนิ้วก็ลงได้เนี่ยง่ายมากเลยเห็นป่ะแป๊บเดียวเข้ากับผิวแล้วเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะแป๊บเดียวเอง <laughs> นะอ่ะก็ยังเห็นอยู่แต่ก็มีความจางลงนิดหน่อยดังนั้นตักว่าปกปิดเขาก็ตัวนี้ไม่ได้สายปกปิดอะไรมากนะเออไม่ได้สายปกปิดอะไรมากขนาดนั้นเออไม่ถึง full coverage อาจจะแค่ medium อ่ะเออ medium ถึง medium เรียกว่าเกือบเกือบ medium ด้วยซ้ำอ่ะเออเกือบเกือบ medium ด้วยซ้ำประมาณนี้เนาะอ่ะดังนั้นครึ่งหน้าแล้วตอนนี้รู้สึกบอกว่าต้องรู้สึกว่าสบายผิวจริงๆคือตามชื่อเลยอ่ะเอ้ยประทับใจแบบสุดๆเลยตามชื่อของเขาเลยอ่ะคือ Cloud Touch ถูกป่ะ Cloud Touch Cloud Cloud Touch เออก็คือความลื่นเหมือนแบบอะไรนะเหมือนเมฆใช่ไหมเหมือนเมฆใช่ไหมคือตอนนี้ต้องบอกว่ารู้สึกสบายผิวมากนี่ขนาดตักลงด้วยทั้งนิ้วทั้งฟองน้ำทั้งแปรงเนาะแต่ว่าก็ยังรู้สึกสบายหน้าอยู่สบายหน้าอยู่มากๆสบายหน้าอยู่มากๆดังนั้นตัวนี้ลงง่ายสบายผิวแน่นอนเนาะปกปิดไม่ได้ปกปิดอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ตักให้ความรู้สึกว่าเขาให้ผิวที่สวยอะสวยกำลังดีสวยกำลังดีแล้วก็เนื้อค่อนข้าง matte แต่ไม่ได้ matte แห้งคือไม่ได้มีความ matte แห้งเลยจริงๆต้องบอกว่าเป็น matte ที่กำลังดีไม่ได้แห้งจนเกินไปแล้วก็ตัวรองพื้นอ่ะก็เขาเรียกว่าเซตตัวได้กำลังดีไม่เร็วจนเกินไปหรือไม่ช้าจนเกินไปเออความประทับใจแรกหลังจากที่ลงไปครึ่งหน้าชอบมากต้องบอกว่าแล้วก็สีดีด้วยต้องบอกว่าสีเข้ากับสีผิวตั๊กค่อนข้างดีเนาะสีผิวตั๊กคือ เอ็น ซี สามสิบห้าเนาะประมาณ เอ็น ซี สามสิบห้าดังนั้นครึ่งหน้าก็จะได้ประมาณนี้อืมอ่ะเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนี่ครึ่งหน้านะตักลงครึ่งหน้านี้นะให้ดูใกล้ๆก่อนก็จะได้ประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวขึ้นรูปให้ดูด้วยอืมอันนี้คือครึ่งหน้าที่แต่งแล้วก็ยังไม่ได้แต่งก็จะเห็นประมาณนี้อืมโอเคเดี๋ยวตักไปลงทั้งหน้าก่อนแล้วเดี๋ยวกลับมาเดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งตักไปลงมาแล้วทั้งหน้าเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะให้ดูให้ดูรูปก่อนเลยอันนี้อ่ะนี่คือที่ลงแล้วทั้งหน้าเรียบร้อยจะได้ประมาณนี้อ่ะให้ดูหน้ากล้องก่อนเลยประมาณนี้อืมเนาะอันนี้ตักลงแล้วทั้งหน้าอีกครึ่งหน้าตักใช้วิธีคล้ายๆกันก็คือบริเวณหน้าแก้หน้าหน้าแก้มตักใช้นิ้วเนาะในการลงเพื่อให้มันปกปิดมากขึ้นลงไปประมาณ สองถึงสาม รอบส่วนรอบกรอบหน้ารอบๆตักก็ใช้ทั้งนิ้วแล้วก็ทั้งฟองน้ำในการลงฟองน้ำไม่ชุบน้ำนะในการลงช่วยๆเกลี่ยก็จะได้สภาพหน้าที่เห็นอย่างนี้อืมต้องบอกว่า ประทับใจอย่างมาก คือตอนนี้รู้สึกสบายผิวจริงๆ คือบอกเลยว่าตามชื่อเขาเป๊ะ Cloud Touch เออ คือแบบบางสบายผิวมาก ลงง่ายนะ ลงง่าย และให้ผิวที่ค่อนข้างสวยเนาะ ความ matte ของเขาอ่ะก็กำลังดีเนาะ กำลังดี ไม่ได้ matte เออจนเกินไปอย่างที่บอกไป ให้ผิวที่เออดูดีสภาพโดยรวมก็จะเห็นประมาณนี้เนาะ ปกปิดอย่างที่บอกก็ไม่ได้ปกปิดอะไรขนาดนั้นเนาะ ไม่ได้ปกปิดมาก ไม่ใช่ถึง full coverage บอกเลยตัวนี้เป็นสายผิว แล้วก็ให้ผิวที่สวยเนาะ ประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวตาขออนุญาตไป finish หน้าก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวกลับมาอีกทีหนึ่งแล้วกันเนาะ ตักไป finish หน้ามาเสร็จแล้วเรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวบอกก่อนว่าไปทำอะไรบ้างเนาะ ก็เหมือนเดิม ทาแก้ม ทาปากเนาะ โค้ดคิ้วมานะ แล้วก็ฉีด facial spray มา ตั้งไม่มีการลง primer ไม่เออไม่มีการลงแป้งอะไรทั้งสิ้นเนาะ เพื่อจะได้ดูประสิทธิภาพสูงสุดของผลิตภัณฑ์เนาะ อ่ะ ให้ดูหน้ากล้องก่อนละกัน อืม นี่คือผิวที่ได้ อ่ะ ให้ดูหน้ากล้องก่อน อันนี้คือ เอ่อ ตัว facial spray เนาะ <laughs> ไม่ใช่อะไร อืม อ่ะ ดูรูป อันนี้คือรูป finish look ที่ได้ ได้ออกมาประมาณนี้ อ่ะ หลังจากลงเสร็จแล้วต้องบอกว่าคือประทับใจมาก ประทับใจมากแต่นิดนึงเนาะ ตรงฝาขวดอะด้วยความมันเป็นสีขาวเนาะ มันก็อาจจะมีความเลอะนิดนึง ก็อาจจะต้องคอยเช็ดหน่อยนะ เพื่อให้มันดูดีแค่นั้นแหละ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเรื่องของตัวรองพื้นกันเลยดีกว่าเนาะ ตัวรองพื้นต้องบอกว่าพอลงอะไร finish เสร็จอะไรๆเรียบร้อย ต้องบอกว่า เขาเป็นรองพื้นที่อาจจะไม่ได้ โอ้โห พอดูแล้วก็คือรู้ว่าแต่งหน้า คือ คือก็คือ คือถ้าเห็นก็รู้ว่าแต่งหน้ามันอาจจะไม่ได้แบบ เขาเรียกอะไร ไม่ได้แบบงานผิวขนาดนั้น ก็คือผิวนั่นแหละ ก็งานผิวนั่นแหละ แต่ว่ามันดูก็รู้ว่าแต่งหน้าเนาะ เรื่องของต่างๆ แล้วก็บอกไปแล้ว อ่ะ เดี๋ยวสรุปโดยรวมให้อีกทีหนึ่งนะ เรื่องของเบาสบายผิวจริงๆ ตามชื่อเลย Cloud Touch เนาะ เอ่อ เนื้อรองพื้นไปทาง matte เลยแหละ ไปทาง matte เลยแหละ แต่เป็น matte ที่แบบไม่ได้แห้งอ่ะ เนื่องจากเขาเป็นสูตรผสมสกินแคร์ แล้วว่ามันก็เลยอาจจะดูมีความชุ่มชื้นนะ ประมาณนั้น ลงง่ายนะ เราตัวรองพื้นไม่ได้แห้งเร็วจนเกินไป แล้วก็ช้าจนเกินไป ลงง่าย ลงด้วย เอ่อ ฟองน้ำ นิ้ว เอ่อ แปรงได้หมดเนาะ ได้ทุก ทุกอย่างเลย แล้วแต่ลงได้เลยเนาะ แล้วก็เรื่องของตัว เอ่อ เรื่องของการปกปิดก็บอกไปแล้วปกปิดเนี่ย ก็คือไม่ได้ปกปิดอะไรมากเนาะ ก็เป็นงานผิว เรื่องของตัวฝ้าอะไรเงี้ย ก็ยังต้องใช้คอนซีลเลอร์อยู่ ส่วนเรื่องของตัวความแดงก็ปกปิดรอยแดงอะไรนิดๆได้นิดหน่อยเนาะ เรื่องปกปิดก็ต้องให้ว่า เออ ไม่ได้ full coverage ขนาดนั้น ส่วนความสวยของผิว แต่ว่าเขาให้ความสวยของผิวที่โอเค อ่ะ อาจจะไม่ได้สวยโหเกาหลีอะไรขนาดนั้น แต่ว่าดูด้วยกล้องเนี่ย แต่ว่าก็สวยกำลังดีเนาะ ดูด้วยตาก็สวยสวยกำลังดีเนาะ ส่วนเรื่องสีชอบมาก เป็นสีที่ไม่ได้เข้มจนเกินไป ก็แล้วก็ไม่ได้สว่างจนเกินไป จน จนเกินเกินไปก็เข้ากับสีผิวตักดี ก็ประมาณนี้ อืม เดี๋ยวตั๊กจะเอ่อทดสอบเรื่องคุมมันให้ละกันนะวันนี้ทดสอบเรื่องคุมมันให้ละกันเนื่องจากว่าเขามีเอ่อพูดเรื่องของการติดทนแล้วก็เป็นสูตรของคนผิวมันด้วยเดี๋ยวจะอ่ะพิสูจน์ไม่ใช่พิสูจน์เดี๋ยวจะทดลองตรงนี้ให้เนาะตอนนี้เวลาก็คืออ่ะเดี๋ยวให้ดูเวลาก่อนตอนนี้เวลาคือเที่ยงห้าสิบห้าเนาะเที่ยงห้าสิบห้าเดี๋ยวตั๊กจะกลับมาน่าจะประมาณอาจจะประมาณสักสี่โมงครึ่งหรือห้าโมงอาจจะลองให้ประมาณห้าชั่วโมงเนาะเดี๋ยวเรามาดูสภาพกันอีกทีเมื่อผ่านไปประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงและเดี๋ยวตั๊กไปให้ดาวนะตอนนั้นตอนนี้ก็พักไว้ก่อนเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนเย็นๆแล้วกันเนาะ กลับมาแล้วทุกคนอ่ะเดี๋ยวเราให้ดูเวลาก่อนเลยนะว่าตอนนี้กี่โมงแล้วเนาะตอนนี้เป็นเวลาอ่ะ สี่โมงห้าสิบเก้าตีซะห้าโมงแหละเนาะก็ผ่านไปแล้วสี่ชั่วโมงถูกไหมเราแต่งหน้าเสร็จตอนประมาณเกือบเกือบบ่ายโมงถูกไหมก็บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสี่บ่ายห้าสี่ชั่วโมงอ่ะเดี๋ยวเราสรุปให้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวก่อนที่จะสรุป อ่าแล้วก็ทดสอบเรื่องของความคุมมันความติดทนบอกก่อนกิจกรรมวันนี้เนาะแต่ก็อยู่แต่ในห้องนี้แล้วก็มีเดินออกไปเซเว่นแถวแถวบ้านบ้างเนาะแล้วก็หลังจากที่ถ่ายเมื่อตอนกลางวันเสร็จก็ในห้องเนี้ยแล้วก็ไม่ได้เปิดแอร์อีกเลยอยู่แต่กับพัดลมหนึ่งตัวทุกคนอาจจะได้ยินเสียงพัดลมอยู่นะขออภัย ก็แล้วก็อากาศวันนี้ค่อนข้างร้อนประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเนาะอันนี้คือกิจกรรมวันนี้เนาะที่อยู่สี่ชั่วโมงหลังจากแต่งหน้าเสร็จประมาณนี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูสภาพหน้าโดยรวมก่อนเลยจากหน้ากล้องเนาะประมาณนี้ ต้องบอกว่านี่แต่แค่เช็ดเหงื่อออกเฉยๆนะเนี่ยเนี่ยยังมีเหงื่ออยู่เพราะว่าตอนนี้แล้วก็อยู่กับพัดลมเนาะมันค่อนข้างร้อนเนาะก็อาจจะมีเหงื่อบ้างนะอืมก็เช็ดเหงื่อออกเฉยๆไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นเนาะอืมประมาณนี้ อืม อ่ะโอเคเดี๋ยวให้ดูรูปด้วยรูปนี้ก็จะถ่ายเมื่อกี้นี่แหละก่อนจะมาถ่ายนี่แหละเนาะอืม อืม อ่ะประมาณนี้เดี๋ยวขอดูหน้านะตอนนี้ก่อนนะต้องบอกว่าหน้านะตอนนี้ก็คือก็เห็นที่เห็นเนี่ยก็คือเป็นเหงื่อเนาะเป็นเหงื่อแต่ว่าความมันอะไรเงี้ยก็มีพออยู่พอสมควรนะแต่ว่าเรื่องของเอ่ออะไรนะรองพื้นแต่ว่ามันก็มีหลุดบ้างโดยเฉพาะหน้าแก้มเห็นป่ะก็จะเห็นตัวเอ่อฝ้าเลยตาก็ค่อนข้างชัดเจนมากขึ้นก็มีหลุดไปบ้างเนาะเดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลยดีกว่าเนาะเพื่อคลิปมันจะได้ไม่ยาวเนาะอย่างแรกเดี๋ยวเราทดสอบความมันให้ก่อนเหมือนเดิมเราจะใช้ตัวกระดาษซับมันเนาะกระดาษซับมันตัวนี้ของ Shadow ตัวเดิมซับให้ดูเนาะเดี๋ยวก่อนที่จะนั่นขออนุญาตซับหน้าอีกทีหนึ่งก่อนแล้วกันนะให้เหงื่อมันออกไปก่อนนะอืมอืม อ่ะ โอเคซับแล้วนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อืม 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 ซับให้ดูกันเห็นๆนี่แหละอ่ะ อืม ไอ้เปียกๆนี่คือเหงื่อนะต้องบอกก่อนว่าคือเหงื่อนะไม่ใช่ไม่ใช่ความมันนะแต่จะเห็นว่าความมันเนี่ยมีอยู่นิดเดียวเองคือต้องบอกว่าอ่ะเดี๋ยวให้ดูชัดๆไอ้ที่เปียกชุ่มๆเนี่ยที่มันขาดนี่คือเพราะเหงื่อนะไม่ใช่ความมันนะอ่ะเดี๋ยวเราจะเช็ดให้ดูอีกทีหนึ่งเดี๋ยวอีกแผ่นหนึ่งแล้วกันนะเพื่อความชัดเจนเราจะเช็ดพยายามเช็ดเหงื่อออกให้หมดเนาะอืม อ่ะเดี๋ยวขอ อีกชิ้นอีกชิ้นอีกชุดหนึ่งอ่ะ ให้ดูเลย เพราะเมื่อกี้ก็ซับลงไปมีแต่เหงื่อทั้งนั้นนะเนี่ยเห็นป่ะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่เหงื่อเนาะ อ่ะ เดี๋ยวซับใหม่ อืม อืม ต้องบอกก่อนว่าเราเป็นคนค่อนข้างผิวมันมาก ผิวมันมาก ผิวมันโคตรๆเลยอะไรเงี้ยนะ อ่ะ ให้ดูสองแผ่นเลยก็ได้อ่ะ แผ่นแรก อันนี้คือแผ่นแรก แผ่นแรกก็จะเห็นว่ามีเหงื่อตรงนี้คือเหงื่อนะ แต่ความมันอ่ะมีอยู่นิดเดียวเอง อันนี้คือเหงื่อนะ เปียกๆเนี่ย เนี่ย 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 ตรงนิ้วโป้งเนี่ยคือเหงื่อนะ เห็นไหม ความมันมีอยู่นิดเดียวเอง พอแผ่นที่สองเนี่ย อ่ะ ก็จะเห็นว่ามีรองพื้นติดมาบ้าง แต่ความมันก็จะเริ่มน้อยลง เนี่ย ดังนั้นตัวนี้คุมมันดีมากนะ แล้วสภาพหน้าโดยรวมต้องบอกว่า ก็หลังจากซับความมันออกแล้วก็ยังดูดีอยู่ ก็ไม่ได้ดูหยาดูอะไรนะ ก็แต่คิดว่าน่าจะเติมด้วยได้ด้วยแหละ คิดว่านะเดาเอา แต่ว่าสภาพหน้าโดยรวมตอนนี้คือยังดูดีอยู่มากๆ หลังจากซับหน้า ซับความมันออก ส่วนเรื่องความติดทน ต้องขออนุญาตใช้เหมือนเดิมนะ ขออนุญาตใช้ตัวนี้นะ เอ่อ ซอฟเน่ตัวนี้นะ Rose Water ในการเช็ด ดูว่ามีความมันหลงเหลืออยู่แค่ไหนนะ ขออนุญาตใช้ตัวนี้ละ ขอใช้ตัวนี้เช็ดออกนะ เอ้ย รองพื้นเหลืออยู่แค่ไหนเนาะ อ่ะ อืม แต่เรื่องความติดทนของตัวรองพื้นแต่ว่าอาจจะไม่เท่าไหร่ อ่ะ เช็ดให้ดูรอบๆ อืม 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 อ่ะ เช็ดให้ดูหมดเลยเนี่ย อ่ะ ก็จะเห็นอยู่ประมาณนี้ แต่ว่าเหลือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ให้เดา ให้ ให้ ไม่ใช่ให้เดา จากที่ดูว่าเช็ดออกมาเนี่ย จากตัวกระดาษซับมัน แต่ว่าประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเรื่องความติดทนก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยเท่าไหร่ กลางๆนะ กลางๆ กลางๆเนาะ กลางๆเนาะ ไม่ถึงกับดีมาก แต่เรื่องคุมมันถือว่าดีมากๆเลย ถือว่าดีมากๆเลยนะ ต้องให้เขาเลยสำหรับตัว เอ่อ ตัวนี้นะ You Cloud Touch Blurring Skin Tint ตัวนี้ ดังนั้นเดี๋ยวตั๊กจะสรุปเลยแล้วกันนะ ตั๊กจะไม่ย้อนความตอนที่พูดถึงตัวตอนเราแต่งหน้าเมื่อตอนกลางวันไปแล้วนะ ดังนั้น ตัวนี้ตั๊กจะสรุปให้เลย ถือว่าเป็นรองพื้นตัวแรกของปีเลยมั้งที่ตั๊กรีวิวไม่แน่ใจจำไม่ได้จะตัวที่สองหรือตัวที่สามนี่แหละ แต่จะเป็นรองพื้นตัวแรกเลยมั้งของปีนี้ที่ตั๊กจะให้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 ห้าดาว เอาไปเลยจ้าห้าดาว ต้องบอกว่า ไม่รู้จะติอะไรอ่ะ คือมัน มันดีไปหมดเลยอ่ะ เอออาจจะติแค่นิดเดียวคือเรื่องของความสกปรกที่ตั๊กเคยพูดไปความสกปรกของตัวนี้ต้องคอยเช็ดของตัวฝาเนาะ แต่ดีหมดทุกอย่างเลย คุมมันดีติดทนอาจจะไม่เท่าไหร่ แต่สำหรับตัวเองเรื่องของติดทนเราไม่ได้วอรี่หรือซีเรียสเท่าไหร่เนาะ ติดทนติดทนก็กลางๆไม่ได้เท่าไหร่ คุมมันดี บางบางเบาจริง ปกปิดกลางๆค่อนก็ไม่ได้อะไรมาก ปกปิดกลางๆ ลงง่าย ลงง่ายมาก ให้ผิวค่อนข้างสวย เออ จบ แค่นี้ก็ชอบแล้ว ยิ่งคุมมันดีนี่พอเลยจบ ก็ดังนั้นตัวนี้ก็เอาไปห้าดาวนะ เอาไปห้าดาว ดังนั้นคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกัน แต่ไม่อยากให้มันยืดยาวมาก ก็ใครสนใจเนาะก็ไปหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป น่าจะพวกเคาน์เตอร์อยู่ใน Eve and Boy อะไรอย่างนี้มีมั้งไม่แน่ใจนะ แต่ตัวเราเองต้องซื้อจาก LazMall ใน Lazada ก็ไปซื้อตามได้ยังไงตักลงลิงก์ไว้ให้ด้วยละกันข้างล่างนะอ่ะวันนี้คลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันนะ ขอบคุณเอ่อก่อนที่เราจะจากกันนะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง takgetboo ด้วยนะครับ แล้วก็เอ่อท้องช่องตักมีปุ่ม Super Thanks ด้านล่างแล้ว ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องเล็กๆของตักสามารถกดปุ่ม Super Thanks ด้านล่างได้เลยเนาะจะขอบคุณมากๆครับอ่ะดังนั้นคลิปรีวิวตัว You Skin Touch Cloud Touch Blurring Skin Tint ตัวนี้ต้องลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับ